มาดูไทยโพสต์กันบ้าง ไทยโพสต์เขียนเรื่องพายุเงียบในพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็บอกว่าไม่ต้องตกใจนะ มันคงจะไปไกลสุดแค่เรื่องการปรับครม.เท่านั้นแหละ เนื้อความบอกว่า การเมืองในพรรคร่วมรัฐบาล ดูเหมือนจะเข้าสู่ภาวะสงบศึก เมื่อแกนนำพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ต่างออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีความขัดแย้ง และรัฐบาลจะเดินหน้าไปตลอดวาระ 4 ปีตามรถแมพที่วางกันไว้ แต่ในความเงียบสงบนี้กลับมีพายุลูกใหม่ กำลังก่อตัวจากปัจจัยภายนอกที่รัฐบาลเลี่ยงไม่ได้ การเลื่อนพิจารณา คดีฮั้วเลือกตั้งสว ไปเป็นวันที่ 6 มีนาคม ว่าจะเป็นคดีพิเศษหรือไม่นั้น สะท้อนให้เห็นว่าการเมืองหลังฉาก ยังดำเนินไปอย่างเข้มข้น มีความเป็นไปได้ที่การเจรจาต่อรองระหว่างฝ่ายที่ต้องการจะให้เดินหน้าตรวจสอบ กับฝ่ายที่ต้องการสกัดเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว และเชื่อว่าในที่สุดกกต.อาจเป็นฝ่ายรับทำคดีนี้เอง ทั้งในส่วนของคดีอาญาตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ และจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบผลลัพธ์ที่ตามมา ไทยโพสต์บอกว่าแม้คลื่นลมทางการเมืองในพรรคร่วมรัฐบาลเกี่ยวกับประเด็นฮั้วเลือกสวซึ่งเชื่อมโยงกับฐานอำนาจของเครือข่ายสีน้ำเงินในสภาสูง จะถูกมองว่าอาจนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงถึงขั้นแตกหักหรือสลับขั้วทางการเมือง ดึงพรรคการเมืองอีกปีกเข้าร่วมรัฐบาลแทน แต่สถานการณ์ดังกล่าวไม่น่าจะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น อย่างน้อยก็ไม่ใช่ก่อนวันที่ 10 เมษายนซึ่งเป็นวันปิดสมัยประชุมรัฐสภา และกว่าที่สภาจะเปิดอีกครั้งก็ต้องรอจนถึงเดือนกรกฎาคม ดังนั้นในระหว่างนี้ถ้าโฟกัสทางการเมืองจริงๆเรื่องสำคัญน่าจะอยู่ที่การปรับคณะรัฐมนตรีมากกว่า ภายใต้โครงสร้างพรรคร่วมรัฐบาลชุดเดิม โดยเฉพาะหลังจากที่มีการประชุมลับของครม.เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มีการมอบหมายให้นายชูศักดิ์ ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทำหนังสือสอบถามศาลรัฐธรรมนูญถึงคำนิยามของคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี โดยการเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยนะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลของฝ่ายรัฐบาล เนื่องจากในอดีตคำวินิจฉัยเกี่ยวกับประเด็นความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เคยเป็นเหตุให้นายเศรษฐาทวีสินต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี ดังนั้นการจะปรับคณะรัฐมนตรีของแพทองธารชินวัตรในรอบนี้ จึงต้องระมัดระวังไม่ให้ซ้ำรอยกรณีดังกล่าว ดูจากไทม์ไลน์ทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับมีความเป็นไปได้สูงว่าการปรับคณะรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นหลังศึกซักฟอกหรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ที่พรรคประชาชนในฐานะแกนนำฝ่ายค้านเตรียมยื่นญัตติต่อประธานสภาในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ ก่อนที่จะมีการกำหนดวันอภิปรายซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนมีนาคม เมื่อพิจารณาจากจำนวนเสียงสสฝ่ายรัฐบาลที่มีอยู่ในขณะนี้ มันก็เป็นไปได้ยากที่ฝ่ายค้านจะล้มรัฐบาลได้ด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ดังนั้นความเคลื่อนไหวในทางการเมืองที่เป็นไปได้มากที่สุดหลังศึกซักฟอกก็คือการปรับคณะรัฐมนตรี อย่างไรก็ตามแม้ว่ารัฐบาลจะสามารถควบคุมสถานการณ์ในสภาได้ แต่ปัจจัยภายนอกที่กำลังก่อตัวขึ้นอาจเป็นแรงกระแทกสำคัญที่รัฐบาลแพทองธารต้องเผชิญหลังจากนี้ โดยเฉพาะ2ประเด็นใหญ่ที่กำลังเป็นที่จับตามองในเดือนมีนาคม ได้แก่ร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex โดยในวันที่ 1 มีนาคมจะเป็นวันสิ้นสุดการรับฟังความคิดเห็น ก่อนนำไปสู่การตัดสินใจเชิงนโยบายของรัฐบาลแพทองธารในลำดับต่อไป แนวคิดเรื่องคาสิโนได้รับแรงคัดค้านจากเครือข่ายภาคประชาชนภาควิชาการเยาวชนและพระ ที่ต่างกังวลว่าการขยายตัวของอุตสาหกรรมการพนันจะส่งผลกระทบต่อสังคมในระยะยาว ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลพยายามชูประเด็นว่ากาสิโนจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวแต่กลับไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับมาตรการป้องกันผลกระทบทางสังคมและแนวทางรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น อีกประเด็นสำคัญที่รัฐบาลเลี่ยงไม่ได้ก็คือกรณีป่วยทิพย์ชั้น 14 ซึ่งแพทยสภาจะมีข้อสรุปเกี่ยวกับการสอบจรรยาบรรณแพทย์กรณีการรักษาทักษิณชินวัตรที่โรงพยาบาลตำรวจ หากผลการสอบสวนชี้ว่ามีการกระทำผิดจรรยาบรรณและสะท้อนให้เห็นว่ามีการใช้ช่องทางพิเศษเพื่อให้ทักษิณได้อยู่โรงพยาบาลแทนเรือนจำไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว ย่อมจะเกิดกระแสกดดันทางการเมืองที่พุ่งเป้ามายังรัฐบาลแพทองธารอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยไทม์ไลน์ทางการเมืองที่กล่าวมาเนี่ยนะครับแม้ในพรรคร่วมรัฐบาลจะดูเหมือนทุกอย่างเริ่มนิ่ง แต่ปัจจัยภายนอกที่กำลังก่อตัวอาจกลายเป็นพายุที่กระแทกรัฐบาลในช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไป แม้จะยังไม่ถึงขั้นพลิกขั้วหรือเปลี่ยนรัฐบาลแต่แรงเสียดทานจากปัจจัยเหล่านี้จะทำให้รัฐบาลต้องเหนื่อยกับการประคองตัวไปจนถึงสมัยประชุมใหม่เดือนกรกฎาคมและจะส่งผลสะสมเป็นแรงกระเพื่อมที่อาจมีนัยยะสำคัญต่อเสถียรภาพของรัฐบาลในระยะยาว นี่คือพายุน้อยๆ ในหมู่พรรคร่วมรัฐบาล ถ้าถามผมนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้ไม่แตกกัน เพื่อไทยจะไม่ผลักใครออกมาโดยเฉพาะภูมิใจไทย จนกว่าเขาจะโค่นสวทิ้งได้ เพราะสวมีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลสกัดกฎหมายและเลือกบุคคลเข้าไปอยู่ในองค์กรอิสระ การผลักภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลคือการฆ่าตัวตายของแพทองธารชินวัตร จากบัญชาของพ่อ ผมจึงไม่เคยเชื่อเลยว่า จะมีการถีบภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วม แม้ว่าออกมาแล้วเสียงจะยังเกินครึ่งอยู่ เพราะภูมิใจไทยถือกล่องดวงใจของตระกูลชินวัตรและรัฐบาลไว้หลายกล่อง บี้เมื่อไหร่มรณาเมื่อนั้น โดยเฉพาะคดีอัลพาย ไอ้คดีชั้น 14 เนี่ยไม่มีพรรคร่วมไหนช่วยรัฐบาลนี้ได้นะครับ และการจะผลักภูมิใจไทยออกมาย่อมมีผลกระทบต่อดีลเก่าของทักษิณแน่ๆถ้าเราเชื่อว่าทักษิณดีลกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม การผลักภูมิใจไทยออกมา ไม่น่าจะอยู่ในดีลนั้น และบ่วงที่จะกระตุกแรงมาก คือคดีชั้น 14 ครับ เป็นบ่วงที่กระตุกแล้วรัดคอทักษิณชินวัตรได้ทันที และมันจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ทักษิณชินวัตรนะสิครับ นายก ซึ่งดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทวีสอดส่อง ซึ่งดูแลกรมราชทัณฑ์ ไปกันเป็นทิวแถวแล้วครับ เราจะไม่พูดถึงคดี 112 ของทักษิณ อีกยาวอีกนานอีกไกลอีกหลายศาล ที่มันที่สุดจะเป็นเรื่องชั้น 14 มีนาคมนี้จะรู้กันครับ ใบเปิดทางเริ่มที่แพทยสภา จริงจังหนักแน่นแค่ไหน เดี๋ยวเห็นกันในเดือนมีนาคมครับ